เฮ้ยทำไมบรรยากาศในรถมันอึมครึมอย่างเงี้ยฮะ เรากำลังจะไปแสดงคอนเสิร์ตกันนะ ให้มันครึ้งเครงกันหน่อยสิ
เออเออ
นะ เออ
ยังไงสิพ่อ
เอาสิจัดหน่อยเอจุ
เจ๊เจ๊อืม
สักกระเบือเจริญลบยังจำไม่เคยลืมเลือน
ไปเตือน
เอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย เอาไว้ ที่นี่แล้วก็มีส้มตำมาเรียกลำไยทำไมล่ะนะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เธอเห็นฉันเป็นคนบ้านนอก
นะ
ไม่รักฉันก็ไม่ว่า
แต่อย่ามาเรียกฉันลำไย
เดี๋ยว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  ข้างหลังเนี่ยสนุกกันมากเลยนะแต่ข้างหน้าทำไมเงียบกันจังสิ
เออใช่ สายฟ้า ร้องหน่อยดิ
โอ้เจ๊ ผมว่าเป็นหรอครับ
สายฟ้าปรบมือก็ยังดีนะ
โอ
สมห้วังด้วย
มา
สมหวังตบมือนะ
ถามจริงจริงเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอกันแน่จะเรียกฉันว่าอะไร อะไรอะไรน้องอิเชอรี่น้องไว้น้องไว้ไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องแอนน้องเบอร์น้องแอนน้องแอนน้องแอนที่ได้จะมา เรียกกันละนี่น้องแอนน้องพีน้องเบอร์น้องแอน
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
ข้างหลังไม่เป็นไรกันนะเฮ้ยแต่แล้วสมหวังเป็นไรหรือเปล่าสิ
ไม่เป็นไรจ้ะเจ๊
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น